ใครที่คิดถึงพลเอกประยุทธ์มารวมกันตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าทางพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็มีการโพสต์ Facebook นะคะ เป็นภาพไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศนั่นก็คือไปที่ญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งการไปครั้งนี้นะคะ ทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่าถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปีก็ว่าได้นะคะ ที่ได้ไปเที่ยวแบบนี้ค่ะ รวมถึงนะคะ พอไปแล้วเนี่ยก็มีคนไทยเข้ามาทักทายด้วย ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์เองนะคะ ก็ออกมาระบุข้อความว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็ยังระลึกถึงกันค่ะ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะโพสต์ Facebook ที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ ระหว่างที่ท่านเนี่ยไปพักผ่อนกับทางคุณนราพรจันทร์โอชาภรรยาที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นก็โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นอริยบทแบบผ่อนคลายสบายๆนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ระบุข้อความด้วยนะคะ ว่าสวัสดีครับ นับเป็นครั้งแรกในรอบกว่า สิบ ปีเลยที่มีโอกาสพาครอบครัวเดินทางมาเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศ ขอนำภาพส่วนตัวจากทริปนี้มาฝาก แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสไปเที่ยวชมอีกหลาย ๆ ที่สถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามทั้งในแล้วก็นอกประเทศอีกมากมายเลย ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ได้มีโอกาสพบกับคนไทยด้วย ซึ่งคนไทยเนี่ยก็เข้ามาทักทายด้วยบรรยากาศที่เป็นมิตรไมตรีต่อกัน ซึ่งทางพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็ระบุว่าผมขอขอบคุณทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ความระลึกถึงกันตลอดไปค่ะ